มาดิครับ
เออต้องพายฝุ่นตกอย่างนี้ ให้ให้ จับก็โอเคนะ ก็
แต่มันมียี่ห้อเดียวเองปลา
อื่นเนี่ย
อุ้ยวันนั้นไอ้จงไอ้จวดกัดหมดเลยนะไอ้จวดก็กัดซาบิกิผมก็ยังงงอยู่เลย ปกติมันจะกินกุ้ง
พอยังเนี่ยพี่
อืมมันอยู่เลย
ไม่ใช่ที่พื้นเนี่ยพี่พี่กินพอยังเนี่ย มีเขาตลาดเขาขายไหมฮะสีผมเนี่ย
ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่มี เจ๊ก็ถามโหได้เราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอต้องเจน
เนี่ยเนี่ย
รู้สึกพี่จะเมามันนะ
มันตกง่ายไง
ตอนแรกอะตกอะไรวะ
ลองเฉย
อ๋อต้องยังชื่อเออยังเหยื่อก่อน
ใช่ครับเราต้องดูสเต็ปคนดูดูตัวดิโอ้โห
ไม่อยากพี่
มันต้องจังหวะได้ด้วยจะตกปลาใหญ่อ่ะ
นี่ต้องได้จังหวะด้วย
นี่คือ
ตอนแรกผมยังไงวะ
เออ โอ้โห
แม่งปลา
ถ้าเรือแรงเงียบๆไปนะ
แพ็คทูแพ็ค
แม่เลยจะได้เราก่อนนี่แหละ
คู่
นิ่งเนาะ
ขึ้นเหนือเร็วนะ
อยู่แล้วรอบนี้อยู่
พี่ต้องย้ำขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันจะขยับสายไม่ได้เลยนะ
โอ้ยตายหาแล้ว
<laughs>
เข้าไปในดง
แรงแล้วเหรอ
เข้าไปในดง
เข้าไปในดงเลย
ออกว่า
ถ้าหมุนมามันจะ
ยกขั้นสูงอ๋อปล่อยจมไปแล้วเหรอก็ไม่รอดดิ
ต้องแบบ ต้องแบบวัดดวงเลยอ่ะ อ่า ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือยังมีอยู่
ช่วงญี่ปุ่นมันปลูกอย่างนี้เนี่ย ตัวนี้หนักแปลกๆมีเฉียงด้วย
เสียงด้วย
เฮ้ยโอ้โหวิ่งปี๊ดปี๊ด ติดข้างแน่เลย ตัวใหญ่ เป็นประตูมันหนึ่งเลย
โห ถ้าเป็นปลาทูหมดนี่ผมออกทุกวันเลยอะ ตกปลาขายเลยอะ
ใช่ใช่
เสียเปรียบเรื่องตานี่เนาะ
ปลาทูเนี่ยปลาทู
พี่ตกอินทรีหรือตกอะไรอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยปลาทู
โอ้โหขึ้นฝั่งนี้เลย
โอ้โห
แม่มันกระจับอ้อมเรือนะ
อ้าวหลุดไปตัว
โอ้โห
โคตรเยอะเลย
ตกไม่ไหวครับสีขน
อินทรีเลยเนี่ย
ผมถึงบอกว่าถ้ามาตกสีขนโป๊ะกับผมไม่ได้ปลาผมไม่เก็บตังค์อ่ะ มันเยอะจนตกไม่ไหวครับแต่ส่วนใหญ่ผมอยากมาเล่นกุเลามากกว่า
ตัวดีกว่า แต่ถ้าลูกค้ามาที่แบบ ตอนเช้าที่พี่จิ๊กนะทำไมทำไมมันไม่มีการต่อล้อต่อเถียงเลยอ่ะ
อืม
คือค่า
ไม่รู้แต่ว่าปลา
ก็ก็มันในจิ๊กน้ำเปล่านะฮะ
ก็ไม่ได้จิกน้ำเปล่าเนี่ย
ข้างกะเพรา
สายฟู
ข้างกะเพรา
ฟูเว่ ก็มันในจิ๊กน้ำเปล่าดูแล้ว
น่าจะเจอฝูง <laughs>
อย่างน้อยก็ไม่จิ๊กน้ำเปล่าวะ
โอ้โห
ซีรีส์เดียวกันเลย
ยอกย้อนจริง
เพื่อนกันไอ้เหี้ยไปที่ไหนก็เจออ้าวว้าว
คือเราละ ไม่น่าใช่เลยวิ่ง
ดุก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 
ไม่น่าใช่เรา
ฮะ
ไม่น่าใช่เรา
พูดไม่ให้กำลัง
อีกแล้ว
พูดไม่ให้กำลังใจกันเลยอ่ะ
ดูจากลักษณะการวิ่ง
ไม่มีใครตกปลา นี่ไงดุกๆแล้ว แบนมาเลยอะอะไรอ่ะ
อะไรแวนๆน่ะเพี้ย
ตายกูด
เราหัวไม่วิ่งนี้หรอก
เพี้ยป่ะ
ไม่ยกขึ้นมาด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ
แม่งเอ้ยเวน
อ่ะ
บอกแล้วเรา
เรา เราจะได้ยูเว่มาเยอะ
นี่กูมาตกอะไรวะเนี่ย
รู้แอนอุดมการณ์เปลี่ยนไปเหรอ
เปล่า
ว้าย
ไม่ได้ใช้กุ้งใช้อะไรเรา
กัดสองทีแล้วไอ้เหี้ย เอาสายตารู้อ่ะ
เออ
ยอมเหมือนกัน
คือเรามันวิ่งแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ยก ยก ยก